เดี๋ยวขอ ขอไปเอาซุ้มสมัยอยู่
โอเคโอเค
มีมียี่สิบนัดอยู่อันบ้านไงอยู่
อ๋อโอเคโอเคน้อง ทุกคนครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพูดอีสานนะครับ ก็ผมก็จะเล่นแบบชิวๆนะครับอันนี้ ไอ ดี ใหม่ผมนะครับ ก็ขอไม่พูดนะครับผมจะพูดกับน้องผมนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแบบชิวๆนะครับเล่นแบบชิวๆ ไอ ดี ใหม่นะครับใครอยากเล่น ไอ ดี ใหม่กับผมก็คอมเมนต์มานะครับโอเคไป เอาเอามานี่มานี่มานี่
จะไปเอากระสุนสไน
มานี่ไอ้เหี้ยแม่ง
เจ้ากระสุนสไน
เออเอาเอามาให้ไอ้นะมาให้ไอ้นะ อันนี้ ไอ ดี ใหม่ผมนะครับผมจะพูดกับน้องผมแล้วก็จะพูดกับทุกคนนะครับ ที่นี่ผมมาแปลกนะครับ อ่ะอ่ะอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งบักลำไยลอยบักพันลำไยเนี่ย แม่งไถไปมึงเจอกู หนึ่งไอไอทีมก็สูงสอง เกมนี้ผมจะเล่นบาเลตทั้งเกมเลยนะครับ ก็จะพูดไทยแล้วก็จะพูดอีสานด้วยนะครับ เพราะผมเป็นคนอีสานนะครับ อ่ะอ่ะไอเจอไอเจอ แม่นเหรอวะ
เดี๋ยวอยู่แป๊บ
นั่นนั่น สวยแตก เป็นไงครับประทับใจเกินยิงบอท
อายุอายุ
ยัง
มาเอาสกูปซี่
โอเคโอเค ไอ้สโคปซีมีแล้ว
เอาเหรอ
เออนี่ ไอ้คอไอ้คอตัวนั้นอะ เขาคอสมิกนะ ไอ้คอไอ้คอน้องไอ้คอ กูขอไอ้ ไอ้คอนะ
บ่โดนเลยกู ยังเอออะ
แตกครับแตก ผมก็จะเป็นคนมักมักขอคิวนะครับเป็นคนชอบขอคิว ใครแต่ใครที่เล่นกับผมผมจะไม่ขอกับคนดูนะจะขอกับไอ้น้องเฮียผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นไอดีใหม่น้องผมนะครับ ต่างคนสร้างไอดีใหม่นะครับ ต่างคนต่างสร้างเออ ไอดีหลักผมมันเจอแต่คนแบบโหมันไม่เจอบอทนะครับ คนจะว่าผมกากก็ได้ใช่ไหมครับ เฮ้ยกูเจอกูเจอ อ้ำอ้ำไอเจอไอเจอ แตกแตก
สวย เจ็บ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 เลยเจ็บเลย
เจ็บมันโคตรเจ็บอะ
เชี่ยแม่ง ว่ามันบอทแหละว่ามันบอทแหละ
นี่เป็น ซี หนึ่ง นะครับ
ใช่ฮะสี่หนึ่ง ของตายเด้อพี่ชาย
เจ็บแล้วนะครับ เคลียร์น้อง
มีที่ชุบอะ
ผมก็ไม่มีเอซุสอะไรนะครับเหมือนเหมือนไอดีก่อนนะครับ ผมต้อง อันนี้คนอาจจะสงสัยแล้วว่าผมเล่นในคอมหรือเล่นในมือถือผมเล่นใน iPad ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่น่าไม่น่าเล่นเออบาลีลูกอุ้ย
เฮ้
เดี๋ยวอยู่มีไอ้จักอันเหรียญ
อะไรอะไรอะไร ผมว่าไม่มีเหรียญนะครับ
หมด ตัวมีหลายเหรียญอยู่ ประมาณสามเหรียญ
โอเค
ห้าสิบเหรียญ
เกินละไอ้เหี้ย
ไอ้อยู่บอกมึงเก็บยังไงวะ
ไอ้น้องผมจะบอกผมเก็บยังไงนะครับ
เอ็ม
มาดิผมก็แบบ ฝากติดตามช่องน้องผมด้วยนะครับ อะไรบอกบอกเขาดิ ผู้ติดตามแค่สองคนนะครับ แล้วก็มีผมด้วย ช่องผมก็มีคนติดตามเจ็ดคนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพิ่มให้ผมด้วยนะครับ แต่คนที่ติดตาม ครับ ถ้าอยากเห็นผมทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับ นี่ผมขอเล่นกัน โอเคมา นี่ผมสุ่มไม่ได้ถาวรนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่ผมก็ไม่ได้พิ้วเลยนะ เป็นเหี้ยอะไร
เชี่ยนี่เจอตัวตัวเหี้ย
จะเอาไปยิงหัวบอทเล่นนะครับ ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับ หายแล้วครับ ไอ้ขาวคอนมิก ดาวครับ หัวแตกด้วย
มีเหรียญเบิด เดี๋ยวลงลงไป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 ระวัง
เฮ้ยผมแตกทุกคน โอ้ไอ้เหี้ย ไอสัตว์ ไปเกมเกมเกมหน้ามาอีกเกมไหม
มาดิ
เออดีนะที่ฆ่าไอ้เหี้ยลำไยได้
ข้าไปสองเกียร์ เอาเป็น
เกมสามแล้วไอ้เหี้ย
มา ต้องไปแข่งกับหลับเนี่ย เวลสิบแล้วจ้าคู่หูใหม่คู่หูเขา
ใช่ อู้เก้าพิษ เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ
ฮ่าฮ่า อยู่ใจ
เก้าบาทครับเก้าบาทเก้าบาท
ก็บาทแต่โคตรคุ้มอ่ะ
เก้าบาทส่งให้ตัวตัวเองแม่ง
มีสามร้อยเพชรแต่
แต่ผมต้องถึงเวล ว่าผมเติมผมก็จะมาสุ่มไอ้เฮียนี่นะครับ ผมจะปั้นไอ้เฮียรหัสเฮียนี่นะครับ เฮีย
Protect those you love.
น่ะเออมา ถ้าอยากเล่นกับผมก็คอมเมนต์
เออ กูยังตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงไม่ได้เลย
อย่าแม่ง เออ มามาทุกคน ก็ไม่ได้ตึงนะครับ
จึงได้ตาแดงจึ้งๆไว้ดูใจตาแดงไม่เป็นเรื่องอะไรตาเรื่องอะไร
นะครับตอนนี้
ก็เป็นตาแดงนี่คือ ดูเสีย
ผมได้สิบเพจก็คือจบแล้วครับ
ทุกคนเนี่ย
ผม นอน
อย่างเดียว
ที่แหลงมาลงที่
นอนมั้ง นอนอันนี้เป็นเสียงผู้เฒ่านะครับมาถ่ายนะครับ เสียงผู้เฒ่า
ที่เสือ
<laughs> คนขี้เกียจเลย ผมซ้อมยิงหัวมันนะครับ
ตื่นจากป้าเป็นลุงแทนนะฮะ
อันนี้จะเป็นช่อง ซีตู่นะครับ โอเคมา ถ้าที่ผมพูดแปลกๆอะผมเป็นอะไรไม่รู้ มาลงลงตัวนี้เลย โอ้ทุกคนแม่ง ผมแตกครับผมผมแตกนะผมแตก คอยแตกคอยแตกเด้อพี่น้อง
ขาลง
แตกขาลมปะ ผมก็จะพูดอีสานนะครับผม
ทำ
มาว่ะไอ้เหี้ยแม่ มาอ่ามานี่อ่ามานี่มานี่มึงละไอ้สิซอยบอทขาลมเราเห็นเป็นไฮไลท์เหี้ยกูเจอ
จะคนหรือบอท
อู้ยเหี้ยคนดีสัสนะบักบักใส่สุดแซนต้านะซาต้าเหี้ยซาต้าตายเลยว้าว เอ เค เอ เค ล่ะเดี๋ยวอาไปขาพักนั้นก่อน
มันที่ไหน
เออมันอยู่ในโรงงานนั่นละว่าเป็นอย่างหรอกแรงนะเอาเลยแรงเขาคอดมิกเดียวฮะน่ะเอ็กเอ็กมันเอ็กอยู่มันเอ็กอยู่นั่นน่ะเออไอ้เหี้ยนั่นแหละ เอ เค เอ เค ไปซาดซาดเลยอย่าอย่าสกามเสียงดังไว้เนี่ยเอาไอ้เหี้ยมั่ง
แต่ละสี่สิบเอ็ด
ไอ้เหี้ยแม่ง
ตอนท่านดึงสุดแห่งเกิดเลย
ไอ้เหี้ยเอาวะ
ดึงสุดแห่ง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายบายนะครับ